โอ้ยพี่น้อง <coughs> ว่าแล้วมองนี่มันมองหมาน
โอ้ยหลุดหลุด
มามาเร็วๆมองหมานมองนี่ปาด
โอ้ อาจสิบ่ได้หาโลติ เดี๋ยวเด้อ
เอ้ย
หาโลปลามันตัวใหญ่
เห็นครับ
คือบ่โดดบ่แดดมันตื่นแล้ว
แม่นมันอยู่ใกล้กัน
โอ้ตื่นนี่เลย มีปลาอยู่แล้ววะ
ดี เอาเอาโอ้ยคู่ปลาเกียดดิ
งามอยู่งามอยู่ โอ้ปลาเก
อืม
ปลาเจลาปลาเจลาโอ้
โอ้หลายตัวอยู่นี่
ปลาเจหลายตัวเลย
แตกดีตึกแหมือนี่ ดึงเข้ามาเลย
มันก็ต่ำตึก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 ปักเนี้ย ปลาเจคือว่า แต่ว่ามันก็บ่ไกลกันเด้เนาะ
อืม เห็นว่าลงกับตึกเอาตึกเอา ใกล้ๆกัน
ตึกไก่ไก่กันโพด
คุณนอนโอ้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 
ได้อยู่ได้อยู่
ปลาซอยปลาเจ สวยไง สวยไงโอ้คุ้มค่าอยู่นี่
คุ้มค่าอยู่
<laughs> คุ้มค่าอยู่
แต่ว่ามันบ่โดดบ่ติด
อืม
โอ้
เอา
โอ้ย
เอา
ปลาสวยอยู่ฟัง
โดดออกจากฝั่งโอ้ยมันเป็นตะตึกไปไกลตัวสั่น
เออ เออใกล้ๆก็บ่ได้นะ โอ้ถ้ามันเอาเหียพื้นนั่นมาว่านขวมฟัง
ฟังก็มีแต่ป่า ฟังก็ได้
ช่วงจังหวะนั่นโดดเอาแล้ว
เอ้า
บุ้ยบุ้ยปลาตะทง
โอ้ปอดทดท่งตัวนี้
ช่วงจังหวะเฮาว่านไปปลามันบ่อยู่ ก็บ่ต่ำเหีย
เอ้าออกอีกแล้วตัวนึงมั้งหั่น
ได้หยัง ได้หยังมาเนาะก็เป็นหนักๆ โอ้
ของยัง
เขี้ยมมัน
ของใหม่ ของใหม่ของอะไรดิ โอ้ยยังแม่
โอ้ ย เฝ้าเฝ้า ได้บ่ได้อีกเรื่องนึง
<laughs>
อืมปลายัง
เอาสองตัวอยู่เทิงๆสาม
สองตัว สามตัวแต่ว่ามันเป็นหมู่
โอ้ผุนเลียนออกจากอัน
โอ
เลียนอ้อกจากฟังแหม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้าปลายังไง ปลาอีหยัง
เอาเอาเอาปลานิ่น
ปลานิ่นอุ๊บ
คือว่าเขาแห่
<laughs> มันบ่แม่นปากกาสิแม่นปากกาเฮ้ย
เออมันคือว่าเขาแห่
มันอยู่ฝั่งคิดว่า เห็นบ่ซุ่มลงหันเลียนออกไป
อืม
อืม
หลายตัวอยู่ปลามันมันเป็นหมู่ปลาเนี่ยก็เขาหน้า
หลายตัวอยู่ อืม อู้แต่เลียนออกจากฝั่งบักหลายตัว
อืม เอาเอาเขาหน้า
เว้ย แต่อยากหัวเนาะ <laughs> เนาะ
ปลามันอยู่ฝั่ง
หลายตัวอยู่พี่น้องมันแฮงมีแต่ปลาขาวหน้าตัวใหญ่เติบ
แม่แม่เป็น
ตึกไปไกลๆ ตึกไปไกลๆ <coughs> เร็วๆแม่มันนี่วันนี้ละเธอสิได้ลงน้ำ <laughs> หุ่นต่ำแล้วอ้ายต่ำอยู่เหียแล้ว <coughs>
เนี่ย
แม่น ต่ำแต่ว่าบ่ได้ต่ำออกเด้พุ่น โดด เอ้า เต็มเผา <coughs> เอ้าเต็มเผา โอ้ยแม่งหลายหม่องนี่อ้าย
โอ้ย
<coughs> อืม
กินพ่อแท้ เอ้ยโดดต้นกันไปที่
<coughs> โอ้ยบ่อยากเว้าแม่งสิเข้าคออีก <laughs>
อืม เฮ้ย โอ้ย
อุ้ยพี่น้อง <coughs> ว่าแล้วหมองนี่มันหมองหมาน
โอ้ ยหลุดหลุด
นี่มามาเร็วๆ หมองหมานหมองนี่ปาด
โอ้ย
ว้ายคุ้มค่าเลยหมองนี่บักหอยกับมิตรเลยงามๆอ้าย โอ้คักแท้ เอาเป็นเปลี่ยนนั่นละ <coughs> ว่าแล้วหมองเคยมัน
โอ้ยป่า
พี่ไก่กับหมองนี่ละขาวจากภาค
คนน่ะเฮ้ย นี่ตัวใหญ่ๆปลาข่อย
ปาดนี่ไหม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 
อืม ปาด ตัวใหญ่ยักตัว
โอ้ปรากฏเด้อทางผุนเด้ออยู่ละเกือบบุด
สอง สามสี่ห้าหก เจ็ด เด้ปรากฏ
นั่นน่ะ
เออ มันพ่อมันเป็นเดียด เจ็ดตัว ให้ภาพนิ่ง
<coughs> โอ้มาปวดแต่พี่น้อง จ้ะ จุแน่นี่
ฮะ มันมันมัน
ผุนมันบ่อนอยู่ไกลๆพุ่นอ้าย
บ่อนคือบ่อนทางอื่นก็มาเฮ็ดแต่ว่ามันบ้านนั่น น้องเตาบ้านหลวงพ่องเออบ้านงัวก็ได้ บ่ต่ำตึกต่ำตักบ่ดีใจเอื้ออุ้ยเกือบ
อืมสิหลุดเด้น่ะ ซอยติ เออ ตุ้มมันหลุดนั่นดิ
โอ้
เออปลาเจโอ้มันสัมพอมันบ่ดิ้น ปลาเจทางนั้นก็เจเอ้า เอ้าอันตัวนี้ปลาตะเพียน
ตะเพียนตัวนี้
ตัวทั้งผุนทั้งผุน
ได้ล่ะ นี่ปะจี
นั่นดิ อืม ปลาเจปลาตะเพียนเอ้า ใครอยู่ดอกบ่รวย มึงเนี่ยก็หกโพด ขามบ่ล่ะ <laughs> พุ่นน่ะ จนว่าท่วมหัวจังได๋จังตึกลงไป เงือดแท้พุ่นเอาไป ไล่เอาน้ำปลาหั่น ก็บ่มีผู้มาเฮ็ดออกนี่เนาะ แต่ว่าท่วมหัวก็ตึก เงือดไหล ฮะฮะ อุ้ยมันเอาออกบ่ได้ดอกเธออืม ตุ่มขึ้นมาโลดพุ่นน่ะ พุ่นน่ะเฮ้อ <laughs>
คุ้มค่าบ่
มีบ่น้อปลาตาบอดนี่น้อ
คุ้มค่าบ่
อย่าปลาตาบอดบ่น้อพี่น้องเอ้ยมาลุ้นไปนำกัน พุ่นน่ะ
ออกเหี้ยแล้ว เหี้ยลอย
<laughs>
ตีนลอย
เอาขึ้นได้บ่ ปลาลาย พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะเอามีอยู่ได้ล่ะ
โอ้ คุ้มค่าอยู่ได้ล่ะ
มามาตุ่มขึ้นมา ตุ่มขึ้นมา
คุ้มค่าอยู่คุ้มค่าอยู่
ตุ่มขึ้นมา
มี ลม โอ้ เบิ่งพี่น้องผลงาน ว่านขวมปลา
<laughs>
เออเฮ้ย้
เอ ย
ว่านขวมปลาครับพี่น้อง
แต่อยากหัวเนาะ อืม
ว่านขวมขวมปลาตุ่ม
โอ้ปลาตัว
กลุ่มคาอยู่เห็นว่าน่ะ <laughs> กลุ่มคาอยู่ไม่เลย
คุ้มค่าอยู่ดอก
โอ้ยลักน้ำสัก ของ
มีอะไรไหม
นี่ยุงบ่หลาย
โอ้ปลากับของหลายเนาะปลาหลายคักบุบะบุบะอยู่อยู่ในเหยาะเนาะตอนซ่อนอีหลีเด้พี่น้อง
ก็บ่ต่ำแหมีบ่ล่ะป่า
บ่ร้องบ่รู้บ่มีปลาจักตัว
เอ๊ะบ่มีป่า อ่ะพี่น้องฮอดเฮียนฮอดซ่านผลงานของเฮากะนี่มาชมกันเลยครับโอ้ยป่า
ว่ามันสิบ่ได้เนาะ
อืม
ตึกไปตึกมาก็ได้หลายอยู่
อืม อืมปลาข้าวสวยพี่น้องอืมพูดนะปลา กดกับปลากระแยงมันสิได้แกงใส่หน่อไม้ส้มพอดีตัวนี้
ได้แกงหนึ่งอยู่ดอก ได้แกงหนึ่งอยู่
อืมเอามาขัดแต่ตัวใหญ่ๆออกมาเบิ่งสิงามดีล่ะ
อืม
พูดนะโอ้ได้หลายอยู่เนาะตัวใหญ่แหม
หลายอยู่
อืมพุ่นตัวใหญ่พุ่นโอ้ยของแถมพุ่นน่ะเอ้ยบักหอยอยู่นี่มันหาโลติ <laughs> แต่บักหอยเชอรี่โอ้อาจสิบ่ได้หาโลติ <laughs> ได้เด้อ
ได้อยู่
หาโลปลามันตัวใหญ่
ยังเอาคัดตัวน้อยออกก่อน
อืม
เอาออก
ถือว่ามันอยู่พี่น้องถือว่ามันอยู่ไปล้างค่ายก็ได้ <laughs> เกี่ยวเข้าไปล้างค่ายครับคิดว่าได้ปลามาปิ้งครับมาปิ้งมาสู่มากินเพราะช่วงนี้ปลามันดีพี่น้องปลามันดีครับอืมปลาปิ้งเฮาครับผู้ใดเข้ามารับชมนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังแรงใจนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ